แรงตัดทะลุไม้แค่มีKANGXIN เลื่อยโซ่ยนต์ก็พร้อมลุยทุกภารกิจตัดไม้ แรงม้าสูงทนทานใช้งานง่าย ถังน้ำมันคู่โปร่งใส เช็คน้ำมันง่ายครับ เครื่องไม่ร้อนไม่ดับกลางงานนะครับ ใช้งานได้ทั้งมือใหม่ แล้วก็มือโปรครับท่านครับ จะส่งไวหนึ่งถึงสองวันครับ มีเก็บเก็บเงินปลายทางรับประกัน สาม เดือนเต็มครับ งานไม้ต้องมีตัวช่วยที่ดีๆ แบบนี้นะครับ ของแท้จากโรงงานนะครับ KANGXIN คุณภาพระดับส่งออกครับ KANGXIN นะครับเลื่อยโซ่ยนต์ตัดไม้แรงม้าสูงรุ่นมือโปรครับทรงพลังประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานง่าย แม้ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ใครกำลังมองหาเลื่อยตัดไม้ที่แรงจริง ใช้งานจริง ต้องตัวนี้เลยครับ KANGXIN เลื่อยโซ่เบนซินสี่จังหวะกระบอกสูบลึก เอ็ม เก้าสิบแปด นะครับ แรงตัดไวไม้ใหญ่แค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหาครับถังน้ำมันคู่โปร่งใส เช็คระดับน้ำมันง่ายไม่ต้องเดานะครับ ระบบกันฝุ่นอัปเกรดป้องกันฝุ่นเข้าคาบู ช่วยยืดอายุเครื่องยนต์ ตัดไม้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องไม่ติดขัดนะครับ เครื่องไม่ดับแม้ใช้งานนานๆนะครับ เติมน้ำมันเบนซินได้โดยตรงไม่ต้องผสมอัตราส่วนครับผม ประหยัดน้ำมันสุดๆครับ แต่แรงไม่ตกครับเหมาะทั้งมือใหม่และสาย ดี ไอ วาย และมืออาชีพในวงการไม้นะครับ แถมส่งพร้อมชุดของขวัญสุดคุ้มนะครับ รับประกัน สาม เดือนเต็มมีบริการหลังขาย ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ส่งไวใน หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ สเปคเด็ดที่คุณควรรู้ครับก็เป็นแบรนด์แท้นะครับจาก โรงงานKANGXIN นะครับ แล้วก็เลื่อยระบบ สี่ จังหวะครับ ใช้งานง่ายเสียงเบา แรงตัดลึกนะครับ ทนความร้อนสูงใช้งานกลางแจ้งได้สบายนะครับ เหมาะกับงานหนักตัดไม้ขนาดใหญ่แผ่นใหญ่หรือว่าโค่นต้นไม้นะครับ ของแท้นะครับพร้อมส่งทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว